สวัสดีครับทุกคน วันนี้เรามาคุยเรื่องที่เพื่อนๆ เห็นทุกวัน แต่บางทีอาจไม่เคยรู้มาก่อน ดวงอาทิตย์ของเรา มันไม่ได้สีเหลืองอย่างที่คิด เรามักวาดดวงอาทิตย์เป็นสีเหลืองในรูปภาพ หรือในการ์ตูนต่างๆ ใช่ไหม แต่ในความจริง สีของมันคือสีขาว แสงของดวงอาทิตย์เป็นการรวมกันของหลายสี ตั้งแต่ม่วงไปจนถึงแดง พอมันรวมกันก็กลายเป็นแสงสีขาวบริสุทธิ์ แล้วทำไมเราถึงเห็นมันเป็นสีเหลือง ก็เพราะแสงต้องผ่านชั้นบรรยากาศของโลก ซึ่งจะกระจายแสงสีฟ้าออกไปก่อน เหลือสีเหลืองกับแดงให้เราเห็น ช่วงเช้าและเย็นจะเห็นชัดสุด ดวงอาทิตย์จะดูเป็นสีส้มแดง เพราะแสงต้องเดินทางผ่านบรรยากาศหนักว่าตอนเที่ยง แต่ถ้าเพื่อนๆอยู่บนอวกาศแล้วมองกลับมาที่ดวงอาทิตย์ จะเห็นมันเป็นสีขาวสว่างจ้า ไม่มีเหลืองเลยสักนิด สรุปก็คือดวงอาทิตย์ไม่ใช่สีเหลือง แต่เป็นสีขาวที่ดูเหลืองเพราะชั้นบรรยากาศของโลกนั่นเอง เป็นอีกหนึ่งเรื่องเล็กเรื่องเล็ก ที่ทำให้เห็นว่าสิ่งที่ตาเราเห็นบางทีก็ไม่ได้เป็นอย่างที่คิด เพื่อนๆว่ามีสิ่งอื่นอีกไหม ที่เรามองเห็นทุกวันแต่เข้าใจผิดมาตลอด ลองพิมพ์แชร์ไว้หน่อยสิ ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม ถ้าชอบคลิปวิดีโอของเรา ช่วยกดไลค์ กดแชร์ หรือคอมเมนต์พูดคุยกัน เจอกันใหม่ในตอนหน้า